อันนี้ทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ อยู่ผม JRisJaster นะครับ อ่าสงสัยละสิว่าทำไมผมผมมาเปลี่ยนมุม เพราะว่า เอ่อไอ้ฝั่งไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่เดิมของผมอ่ะ มันเขาเรียกอะไร มันมีขี้ตมเยอะใช่ไหมมีขี้ตมเยอะผมเลยไม่สามารถเดินไปตรงนั้นได้ ผมก็เลยมามาถ่ายตรงนี้แล้วกันเปลี่ยนบรรยากาศ ก็วันนี้เรามาอยู่ในช่วง ประกาศจาก Jaster นั่นเอง <laughs> ก็ สิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือ เออผมใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เพราะฉะนั้นผมจึงมาบอกนะ ตรงนี้เลยว่า เวลา ไอ เวลาในการครับทำคลิปของผมเนี่ย มันลดน้อยลงครับ เออ มันต้องลดน้อยลงอยู่แล้ว ผมผมอาจจะผมไม่สามารถลงคลิปทุกทุกวันเหมือนทุกเออทุกวันได้แล้ว เพราะ มันใกล้เปิดเทอมแล้วเนาะเออผมเลยต้องเตรียมตัว จะเรียน เออเปิดเปิดเรียนเออนั่นแหละ บวกกับ เออบวกกับไอ้ปัญหาธุระอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ เมื่อก็เมื่อวานนะครับคือคือผมไม่สามารถลงคลิปได้เพราะผมติดธุระนั่นแหละเออ อือฮึ เนื่องจากจะเปิดเรียน ก็เลยเวลาทำคลิปน้อยลง ผมอาจจะ ลงคลิปไม่ยาวมาก อาจจะไม่มีอาจจะแทบไม่มีคลิปเล่นเกมเลยก็ได้ เพราะว่าผม เอาง่ายเออเอาง่ายคือส่วนตัวนะ ผมเป็นคนที่แบบ อยากเล่นเกมนะเอออยากเล่นเกมลงมากเออแต่ว่า ด้วย <laughs> ด้วยแบบ เราเราทำไม่ได้เข้าใจไหมทุกคนแบบ คอมไม่ดีบ้าง โทรศัพท์ไม่ดีบ้าง เนี่ยผมเราผมเลยไม่สามารถลงเกมได้ครับทุกคน ถ้าผมจะลงเกมอ่ะผมต้องแบบอะไร ลงเกมอะไรที่แบบ ที่ที่ผมไม่ชอบเข้าใจปะ เออ ไอ มันเหมือนแบบเหมือนมันขัดใจเราอะเข้าใจไหมทุกคน เออ เอาง่ายๆนะก็คือ ผมผมน่ะ เป็นแบบอยากอยากลงเกม เออเอาง่ายคือผมอยากลงเกม แต่ผมลงไม่ได้ เออ แล้วแบบพอ ลงไม่ได้ปั๊บ ไงลงไงอย่างเงี้ยไม่รู้จะลงอะไร ก็ต้องมาลง พูด <laughs> ถ่ายบรรยากาศอย่างนี้แหละทุกคน เออ ที่จริงผมอยากก็อยากลงเกมนะไอ้พวก อยากเล่นเกมอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่า มัน ไม่ได้เนาะอืม ก็ต้อง <laughs> อาจจะอนาคตเนาะ ก็ ก็เลย <laughs> รอโตกว่านี้หรือเปล่าเอออาจจะใช่ก็ได้นะโดนเออ อืม ผมก็เลยต้องมาถ่ายอะไรอย่างงี้ก่อน อืมเออขอไฟนะที่พูดที่พูดซ้ำซากนะขอขอไฟขอไฟ เออ ก็อาจจะอันนี้อาจจะว่า อะไรเขาเรียกว่าอะไร ช่วงช่วงช่วงแรกของวีโอใช่ไหมจะเป็นช่วงประกาศจาก Jaster แต่ช่วงหลังๆจะกลายมาเป็นช่วงเป็นว่างมันก็บ่นบ่นไปเรื่อยแทน <laughs> เอาเป็นว่ามารวมรวมกันเลยแล้วกันเออ ก็สำหรับวันนี้ครับก็มีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละอืมก็จะมาบอกให้ฟังเฉยๆว่ามันใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับเวลาทำคลิปก็จะน้อยลงนะครับ ก็สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอได้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย คองคองคอง <laughs> ไปเจอกัน